สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศลุงป้าน้าอา สมาชิกใหม่สมาชิกเก่า ทุกท่านทุกคนครับ วันนี้มาพบกับหนุ่มต้นอีสานยามบ่ายๆครับ วันนี้ พามาชม แก้หญ้าครับ ยาที่เราจะแก้หญ้ากำจัดวัชพืชในไร่มันเราครับ วันนี้มา พ่นจำกัด หญ้าในไร่มัน เรามาดูว่าวิธีการของผมนี้ ใช้ยาตัวไหนบ้างผสมกับอะไรบ้างครับ มัน อายุ จะสามเดือนแล้วครับ นี่ครับ โตสูงริ้วเลยครับ สูง งามครับ บางแถวนี้ก็ต้นก็ล้มล้มครับ เจอฝนตกหมัก ฝนตกลงมาแล้วก็มีลม ทำ บางแถวนี้ ต้นมันเราก็ได้ ล้มลงครับ มาดูครับ ยาที่เราใช้ กำจัดหญ้าในไร่มันครับ มีอะไรบ้างครับ นี่ครับ อันนี้ยาฆ่าหญ้าครับ ยี่ห้อโกฟิเนต นี่ครับโกฟิเนตครับ คือของผมนี้จะใช้โกฟิเนต แอมโมเนียนเนี่ยครับชื่อสามัญก็โกฟิเนตแอมโมเนียนเหมือนกันนะครับนี่ครับ อันนี้คือไม่ได้โฆษณาให้บริษัทเขานะครับ อันนี้คือผมใช้อยู่แล้วครับ ยี่ห้อหรือว่าชื่อสามัญของโกฟิเนต แล้วแต่ ท่านผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี พี่น้องท่านใดที่ สะดวกสบายแล้วครับก็ก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไกลโคเซตก็ได้ครับ ไกลโคเซตนี้จะไป แบบว่ากึ่งดูดซึม ดูดซึมครับ ไกลโคเซตนี้ยี่ห้อไกลโคเซตนี้จะแบบว่าดูดซึมครับดูดซึมถึงรากถึงโคนเลยครับ อันนี้โกฟิเนตนี่ก็คือแบบว่า เผาไหม้ครับ วันสองวันนี้ก็รู้ผลแล้วครับเผาไหม้ชนิดเผาไหม้แล้วก็กึ่งดูดซึมนิดหน่อยครับ นะครับโกฟิเนตครับ ตา ช้างแดงครับ ช้างไทยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือผมใช้ประจำครับ ยี่ห้อนี้ครับ แล้วแต่คนสะดวกจะใช้นะครับโกฟิเนตหรือว่าไกด์ก็ได้ครับ อันนี้ก็คือว่าย้ำนะครับคือไม่ได้โฆษณา ให้สินค้าหรือว่าบริษัทเขานะครับ ทุกตัวทุกยาเลยครับที่ผม นำเสนอให้ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชม ในครั้งนี้หรือว่าครั้งครั้งต่อไปครับ อันนี้ก็คือ ปุ๋ยเกตครับ ปุ๋ยเกตครับ ปุ๋ยเกตนี่ครับ เพิ่มการออกดอกครับ สร้างความสมบูรณ์ครับ นี่ครับ สูตรอันนี้ปุ๋ยเกตของผมก็มี สิบ สิบ ห้า สอง สิบเจ็ดบวก ที เอช นะครับ มีตัวบวกตัวท้ายเพิ่มอีกครับนี่ครับ อันนี้คือสูตรปุ๋ยเกตที่ผมจะใช้ครับ คู่กับอันนี้ครับ เร่งต้นเร่งใบ อีกทีครับก็คือสามสิบยี่สิบ สิบครับ นี่ครับ สองตัวเลยครับ ปุ๋ยเกตที่ผมจะใช้ นี่ครับ ยังไม่หมดนะครับ ยังมีปุ๋ยอีกตัวหนึ่งครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้ปุ๋ยโฟมครับ นะครับ ปุ๋ยโฟม หรือว่าปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์ครับ นี่ครับ สามตัวเลยครับที่ผมจะใช้นะครับ นี่ครับ มีปุ๋ยปุ๋ยปุ๋ยโฟมสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วก็สิบ ห้าสิบสอง สิบเจ็ดบวก ตัวท้ายเพิ่มเข้ามาอีกหน่อยครับแล้วก็อันนี้อีกทีครับสามสิบยี่สิบแล้วก็สิบครับ นี่นะครับ ใส่บำรุงเลยครับนี่ครับ อันนี้คือสูตรของผมนะครับ บำรุงสามตัวนี้ครับเข้าไปครับ นี่ครับแล้วก็นี้ ใส่เกียร์ เพิ่มความเค็มอีกนิดนึงครับ หญ้ามันจะได้ตายเร็วนอกเร็วหน่อยครับ นี่ครับใส่นิดเดียวครับ อย่าไปใส่เยอะครับเพราะว่าเราใส่ ปุ๋ยโฟมสี่สิบหกศูนย์ศูนย์แล้วครับ ครับ อันนี้ผมก็ยีตอง ยาฆ่าหญ้าโกฟิเนนี้ผมก็ยีตองใส่นี่ครับ เทใส่นี่ครับ เทใส่นี่เต็มนี่ครับ ประมาณ ถ้วยครึ่งครับนี่ครับเป็นขวด น้ำส้มขวดสิบบาทนี้ก็ผมก็มาตัด นี่ครับ เทใส่นี่ เต็มแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งครับ เทใส่ถังครับนี่ครับ ถังพ่นยาเรา ของผมมีสองตัวครับมียี่สิบห้า ยี่สิบห้าลิตร ยี่สิบลิตรครับ พ่นคนเดียวนะครับสองถังนี้คือพ่นคนเดียวครับ รอบแรกเราไปพ่นถังนี้หมดแล้วใช่ปะเราก็กลับมาเอา ถังนี้ไปต่อครับ จะไม่ได้เสียเวลาครับ ครับ อันนี้ก็คือ อันนี้น้ำยา น้ำยา ฆ่าปลวกครับกำจัดปลวกครับ โคดีดานครับ นี่ครับ โคดีดานโคดีดาน ผมไปซื้อเป็นซองมาครับ ซอง ผมจะเทให้ดูครับน้ำ น้ำกำจัด ปลวก จะยากหน่อยนะครับ โอ้ แป๊บหนึ่งครับ นี่ครับ ยากำจัดปลวกครับเพราะว่าที่ไร่ ไร่มันสำปะหลังนี้ครับมันมีปลวกครับ มันมีปลวก แต่ว่าไม่ค่อยเยอะหรอกครับมี แต่เราก็ต้อง ต้องแก้ต้องฆ่ามันครับปลวกครับนี่ครับ ผมซื้อมาเป็นซองครับซองละร้อยครับ แล้วผมก็มาหมักใส่ แกลลอนนี้นะครับ ใส่แกลลอนนี้ไว้ เทใส่แกลลอนนี้ผม หมักใส่แกลลอนนี้ไว้ถุงหนึ่งอะถุงละร้อย สี่แกลลอนครับนะครับ เวลาเรา ไปแก้หญ้าเราก็เทใส่ถัง ถังพ่นยาเราไปด้วยครับกำจัดปลวกครับ นี่แหละครับสูตรของผมครับ มีอยู่ สองสามสี่ห้าตัวนะครับ นี่ครับ นี่ผมก็ผสมไปลงไปในถังแล้วครับ นะครับ มันจะครบสามเดือนแล้วครับ เพราะว่าต้องแก้หญ้าครับ เพราะว่า จะได้มาใส่ปุ๋ย มันแล้วครับเราก็ต้องมาแก้หญ้าครับนี่ครับ อันนี้ก็คือพ่นไปแล้ว พ่นไปแล้วครับ ครับ ที่ไม่เห็นหญ้านี้ก็คือว่า ชุดนี้คือพ่นไป ไปแล้วครับ อันนี้ครับ พ่นไปแล้วครับ ผมจะพาไปชม ที่ยังไม่ได้พ่นครับ นี่แหละครับ นี่ครับหญ้า มันก็มีเยอะครับบางที่ก็โคตรเยอะเลยครับหญ้าบางที่ก็บางแถวก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เราก็ต้อง กำจัดครับ ไม่งั้น มันจะไปแย่งสารอาหาร พืช มันสำปะหลังที่เราปลูกไว้ครับ มันสำปะหลังเราจะไม่ค่อย เจริญเติบโตมากมายครับ นี่ครับ หญ้า นี่ครับมีแต่หญ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยครับถ้าหญ้าเล็กก็มีครับ นี่ครับ เต็มเลยครับนะครับ ดูครับนะ นี่ยังไม่ได้แก้ครับ นะครับ นะครับ เต็มเลยครับ หญ้า หญ้านี้โคตรเยอะเลยครับเนี่ยครับ นะ สูงสูงนี่ครับโคตรเยอะเลยครับ นะครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวผมจะพาชมไอ้ ที่มันมีปลวกครับ มีปลวกที่กิน ท่อนมันเรา ไว้ครับ อยู่ครับ เอ่อตรงไหนนอบอก นะครับมีแต่หญ้าทั้งนั้นเลยครับ หญ้าเต็มเลยครับ ฝั่งแถวก็ไม่ค่อยมีหญ้าเท่าไหร่ไม่ค่อยรกครับ ฝั่งแถวนี้ก็โคตรรกเลยครับ รกมากเลยครับ นะครับ ต้นก็ ใหญ่เร็วมากเลยครับ อุดมสมบูรณ์ มากเลยครับ นะครับ ดูครับมีแต่หญ้า หญ้าสูงๆเท่านั้นนะครับ นะครับ แต่ ตอนผมพ่นผมก็ เหยียบลงครับ หญ้าตัวไหนที่มันสูงๆเนี่ยครับ นะครับ เหยียบลงก่อนครับนี่ครับ เหยียบลง เหยียบลงแล้วเราก็ค่อยพ่นครับนี่ครับ นะครับ เดี๋ยวครับ พาให้ชมที่มีปลวกครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ เนี่ยปลวกมันกินครับ พื้นที่ไร่สวน ปลูกมันของผมนี้มีปลวกครับเนี่ย นี่ครับปลวกมันเกาะขึ้นนะครับเนี่ยครับ ปลวก ขี้ปลวกครับเนี่ยเนี่ย ครับ นี่มันกิน แห้งไปเลยครับเนี่ย ผมมา ปากซ่อมนี้สองต้นนี้ไม่ได้ กินเลยครับเนี่ยครับปลวก ปลวกกินครับ นี่ครับ ดูครับนี่ครับปลวกข้างนั้นได้แล้วครับ ไม่ใช่ดินนะครับปลวกครับปลวกมันเกาะขึ้นครับ นะครับ ต้นนั้นอะ ปลวกกินครับ ไงก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามหนุ่มต้นอีสานด้วยนะครับ จะได้มี กำลังใจทำคลิป ให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชม มาเรื่อยๆครับ พี่น้องกดติดตามกดแชร์ ให้ครบผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน คนครับ ว่ากดยอดไลค์ หนึ่งพัน คนครับ ไม่ทราบว่า เอฟ ซี ท่านใดบ้านไหนฝนตกบ้างครับช่วงเวลานี้ครับ นะครับอากาศนี้ก็เริ่มครึ้มแล้วครับ มืดครึ้มมาแล้วครับฝนจะตกอีกแล้วครับ ยังไงก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หนุ่มต้นอีสานด้วยนะครับ อากาศหน้าฝนรักษาสุขภาพทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ